สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามานำ กิ่งไผ่นะครับ ไผ่ซางหม่น นะครับ เอามาลงถุงนะครับ ไผ่ซางหม่นชุดนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์จากชัยภูมินะครับ ส่งตรงมาเลยนะครับ กิ่งพันธุ์ เพราะของผมนะครับ <laughs> ทำเองยังไม่ได้นะครับ เพราะไม่มีเวลานะครับ ก็เลยต้องเอาของพี่น้องเครือข่ายนะครับ มาลงถุงนะครับ ดูระบบรากนะครับ รากเดินดีนะครับ กิ่งพันธุ์ชุดนี้ก็จะลงถุงนะครับ จนรากเดินถึงจะปล่อยให้พี่น้องได้นะครับ ดูระบบรากนะครับ เห็นไหม ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ใช้ถุงเบอร์ 4 จุด เบอร์4คูณ5 4.5ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ใช้วัสดุก็คือแกลบดำล้วนนะครับ ล้วนนะครับ แล้วก็ต้องมีไม้นะครับ ไม้ในการ เพื่อที่จะตำให้แกลบดำของเราแน่นนะครับ การชำไผ่นะครับ เป็นเรื่อง ที่ไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเรารู้วิธีขั้นตอนนะครับ เราเรียนรู้อยู่กับเขานะครับ เราจะได้ ความรู้จากเขานะครับ ตอกให้แกลบดำแน่นเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะให้ระบบรากเขาเดินนะครับ เดินดีนะครับ ถ้าเรา ไม่ ตำดินให้แน่นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ตำแกลบดำให้แน่นนะครับ ระบบรากเขาก็จะ ไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับ ก็เอาให้แน่นเท่าที่ตึงมือนะครับ อย่าแน่นมากนะครับถุงแตกนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็ได้แต่เรียนรู้กับครูบาอาจารย์ไปก่อนนะครับ ก็เอามาลงมือปฏิบัตินะครับ ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เราให้ระบบรากเขาเดิน นะครับ ให้เต็มที่นะครับ เราถึงจะปล่อยให้พี่น้องได้นะครับ ขั้นตอนก็มีประมาณเท่านี้นะครับ